จะดีแค่ไหนคะ ถ้าวันนี้รัฐบาล UK บอกว่าคุณซื้อคอมพิวเตอร์ใหม่ ซื้อกล้องตัวแรงหรือว่าลงเครื่องจักรขยายร้าน แล้วเอามาหักภาษีคืนได้ทันทีเกือบครึ่งตั้งแต่ปีแรก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง M Family Life in the UK นะคะ วันนี้หมอมีข่าวสำคัญมาจากเว็บไซต์ government.uk มาฝากค่ะ ต้องบอกว่าข่าวนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของเศรษฐกิจหรือบริษัทยักษ์ใหญ่นะคะ แต่มันคือโอกาสของคนทำมาหากินและก็ฟรีแลนซ์ในอังกฤษอย่างเราทุกคนเลยค่ะ มาตรการภาษีใหม่ปี 2026 นี้จะเปลี่ยนเงินที่เราต้องจ่ายภาษีให้กลายเป็นเงินหมุนเวียนในกระเป๋าของเรายังไง วันนี้หม่อมจะย่อยให้ฟังแบบละเอียดยิบ พร้อมตัวอย่างที่เห็นภาพชัดเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะมาทำความเข้าใจก่อนว่าปกติภาษีที่เนี่ยมันทำงานยังไง สมมุติเพื่อนๆเปิดร้านนวด หรือว่าร้านอาหารในอังกฤษแล้วเราเนี่ยอยากที่จะพัฒนาธุรกิจให้ดีขึ้น เช่น ซื้อเตียงนวดไฟฟ้าตัวใหม่ หรือว่าเตาอบอุตสาหกรรมเครื่องละ 5,000 ปอนด์อย่างเงี้ย ปกติเราเอาเงิน 5,000 ปอนด์เนี่ยไปหักภาษีทีเดียวไม่ได้นะคะ ทางสรรพากรเขาจะให้เราค่อยๆหักปีละนิด ตามค่าเสื่อมราคาหรือที่เรียกว่า writing down allowance เหมือนเราผ่อนหักภาษีไปเรื่อยๆ 5 ปีบ้าง 10 ปีบ้าง กว่าจะครบก้อน ซึ่งบางทีธุรกิจเนี่ยต้องใช้เงินหมุนตอนนี้เดี๋ยวนี้ไง แต่วันนี้รัฐบาลประกาศมาตรการที่ชื่อว่า New 40% First Year Allowance ค่ะ คำนี้จำง่ายๆ คือสิทธิ์หักภาษีปีแรก 40% แบบถาวร หมายความว่าถ้าคุณลงทุนซื้อของเข้าบริษัท 1,000 ปอนด์เงี้ย คุณสามารถเอา 400 ปอนด์ไปหักออกจากกำไรเพื่อลดภาษีได้ทันทีในปีนั้นเลย ว้าวใช่ไหมคะ เงินก้อนนี้จะกลับมาเป็นสภาพคล่องให้เราเอาไปจ่ายค่าเช่าร้านหรือว่าจ้างน้องๆมาช่วยงานเพิ่มได้ทันที ไม่ต้องรอเป็น 10 ปีเลยค่ะ ทีนี้เรามาเจาะลึกประโยชน์ 4 ข้อของสิทธิพิเศษหักภาษีปีแรก 40% นี้นะคะ ว่ามันจะส่งผลยังไงกับพวกเราประชาชนตาดำๆบ้าง ข้อ 1 ค่ะ โอกาสทองของฟรีแลนซ์แล้วก็ SME นะคะ ใครที่เป็นช่างภาพรับงานอีเวนต์ ยูทูบเบอร์สายรีวิว หรือว่ารับทำกราฟิกที่จดทะเบียนแบบบุคคลธรรมดาฟังทางนี้ค่ะ อย่างวันก่อนเนี่ยผมไปเจอเพื่อนคนไทยคนหนึ่งค่ะ เขาทำธุรกิจรับจ้างตัดต่อวิดีโอ เขาบอกว่าอยากได้คอมพิวเตอร์ Mac Studio ตัวแรงๆ ราคาประมาณ 4,000 ปอนด์ แต่เขายังลังเลเพราะว่าเสียดายภาษี หม่อมเลยบอกข่าวนี้ไปเลยว่า ถ้าซื้อปีนี้คุณหักภาษีปีแรกได้เลยนะคะ ก็คือ 1,600 ปอนด์ เงินส่วนที่ประหยัดได้เนี่ย เอาไปซื้อเลนส์กล้องเพิ่มได้อีกตัวเลยนะ นี่คือการช่วยคนตัวเล็กที่ตั้งใจทำมาหากินจริงๆค่ะ ข้อที่ 2 การจ้างงานและการเติบโต พอธุรกิจใหญ่ๆเนี่ยเขาลดภาษีใช่ไหมคะ เขาก็จะมีเงินเหลือไปขยายสาขาค่ะ ลองนึกภาพร้านอาหารไทยเจ้าดังแถวบ้านเพื่อนๆดูนะคะ ถ้าเขาสามารถประหยัดภาษีจากการซื้อเครื่องจักรในครัวใหม่ได้เป็นหมื่นปอนด์เขาก็อาจจะกล้าเปิดสาขา 2 สาขา 3 พอเขาเปิดสาขาใหม่เขาก็ต้องจ้างคนเพิ่มใช่ไหมคะ นี่คือโอกาสที่พี่น้องคนไทยในอังกฤษจะมีงานทำมากขึ้น หรือมีทางเลือกงานที่มั่นคงขึ้นนั่นเองค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่กำลังหางานอยู่ หรือว่าอยากจะขยับขยายหน้าที่การงานนะคะ ลองคอมเมนต์บอกหม่อมหน่อยนะคะว่าโซนที่เพื่อนๆอยู่ร้านค้าคึกคักกันบ้างไหมนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ ราคาสินค้าและบริการอันเนี้ยเราได้ประโยชน์ในฐานะผู้บริโภคค่ะ เมื่อธุรกิจมีต้นทุนที่ถูกลงจากการประหยัดภาษีเขาก็ไม่จำเป็นต้องรีบขึ้นราคาสินค้าใส่เรา หรือบางทีอาจจะจัดโปรโมชั่นดีๆได้มากขึ้น เพราะว่าเขามีกำไรเหลือไปบริหารจัดการได้คล่องตัวกว่าเดิมค่ะ ไม่ต้องมาผลักภาระให้ลูกค้าอย่างเราทั้งหมด ข้อที่ 4 สังคมสีเขียวเพื่ออนาคตนะคะ รัฐบาลเนี่ยเขายังใจดีต่อเวลาลดหย่อนภาษี 100% สำหรับการติดตั้ง EV Charging Point หรือว่าจุดชาร์จรถไฟฟ้าด้วยนะคะ อย่างตอนนี้ใครที่ขับ Uber หรือว่าขับรถรับส่งในอังกฤษนะคะ การเปลี่ยนมาใช้รถไฟฟ้าคือเทรนด์เลยค่ะ และถ้าเกิดว่าบริษัทหรือว่าห้างร้านมีที่ชาร์จเยอะขึ้น จากการลดหย่อนภาษีนี้ชีวิตเราก็ง่ายขึ้นเยอะ ใครเล็งจะเปลี่ยนรถนี่คือจังหวะที่ดีมากๆค่ะ แต่เมื่อพูดถึงข้อดีก็ไม่ใช่หม่อมนะคะ <laughs> ข่าวนี้มีสิ่งที่ต้องแลกมาเหมือนกัน รัฐบาลต้องคุมงบประมาณให้สมดุล เขาเลยมีการปรับลดอัตราหักค่าเสื่อมแบบทั่วไปลงนิดหน่อยค่ะ และที่สำคัญคือภาษีเงินปันผลค่ะ ใครที่ออมเงินในหุ้นหรือว่าลงทุนไว้อาจจะต้องเตรียมตัวเสียภาษีส่วนนี้เพิ่มขึ้น รวมถึงเรื่องค่าครองชีพที่เพดานภาษีรายได้ยังถูกแช่แข็งไว้ อันนี้ต้องวางแผนการเงินให้ดีเลยนะคะ สรุปสั้นๆนะคะ มาตรการภาษีใหม่นี้ก็คือโอกาสทองของคนทำงานในอังกฤษค่ะ รัฐบาลอยากให้เรากล้าลงทุนดังนั้นใครเล็งซื้ออุปกรณ์ทำมาหากินชิ้นใหญ่ๆปี 2026 นี่คือจังหวะที่คุ้มที่สุดค่ะ ก่อนจะจากกันไปนะคะผมก็มีคำถามหนึ่งนะ ถ้าวันนี้เพื่อนๆประหยัดภาษีได้1ก้อนเนาะ เพื่อนๆอยากจะเอาเงินส่วนนั้นไปลงทุนทำอะไรเพิ่มในธุรกิจของตัวเองมากที่สุดคะ คอมเมนต์มาแชร์ไอเดียกันหน่อยนะคะ หม่อมรออ่านอยู่ แล้วถ้าเกิดว่าไม่อยากพลาดอัปเดตข่าวสารเก๋ๆ สิทธิประโยชน์ดีๆ หรือว่าเรื่องราวการใช้ชีวิตในสหราชอาณาจักรแบบเข้าใจง่าย ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับหม่อมด้วยนะคะ กดแชร์ส่งต่อคลิปนี้ไปให้เพื่อนๆคนไทยที่อยู่ในอังกฤษด้วยกัน และที่สำคัญที่สุด ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง M Family Life in the UK ไว้ด้วยนะคะ หม่อมจะไปสรรหาข่าวดีๆแบบนี้มาย่อยให้ฟังทุกสัปดาห์แน่นอนค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย